โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่า พี่ดั่งค่ะ ดั่งหทัย วุฒิสวัสดิ์วงศ์ค่ะ เป็นลูก
ครับผมอ่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ พี่เป็น เอ่อ ทำเจ้าของธุรกิจ ทำเกี่ยวกับพวกงานระบบ floor drain ค่ะ Modern Drain
ครับผม
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ Modern Drain ค่ะ แนวคิด concept พี่ชอบธรรมชาติ แล้วก็ชอบ ชอบธรรมชาติที่แบบแนวฝนชุ่มฉ่ำ rainforest นะคะ แนวป่าป่า พี่ก็จะชอบแนวป่า แนวก็เป็นไอเดียที่ได้จากพอดีที่บ้าน เห็นที่บ้านเขามีนกเขามา มาออกลูกทำรัง ก็ได้ไอเดียมาจากนกที่เขามาออกทำรังอะค่ะ ก็เลยอยากจัดให้มันออกมาเป็นไอเดียที่เป็น เป็นนกที่เขาออกเป็นตัวนะคะ แล้วก็มีใบไม้ค่ะ
เห็นมีเห็ดด้วย
ค่ะ
มีเห็ด
มีเห็ด อ๋อ ก็เป็น เป็นรูปป่านะคะ เป็นป่าที่หน้าฝนใช่ไหมคะ เขาจะชุ่มฉ่ำ มีเห็ด มีใบไม้ มีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เนี้ยค่ะ เป็นจะแนวป่าป่า แนวชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำอะค่ะ แล้วก็จะเทคนิค อาจารย์ก็แนะเรื่องเกี่ยวกับการแตก อาจารย์ก็มีเทคนิคพิเศษให้เกี่ยวกับทำเรื่องใช้ไฟ ใช้ไฟในการ เอ่อ เบิร์น ขณะที่มันยังเปียกๆอยู่อะค่ะ แล้วก็แตกเป็นธรรมชาติเหมือนนกที่เขาออกมานะคะ แล้วเราก็เคลือบ เคลือบด้วยทองนะคะ ในรอยแตกค่ะ เราก็อิเคบานะ น้องคนที่เขามาจัดต้องบอกว่า โอ้โห สุดยอดมากๆ สุดยอดทำงานจากงานของพี่ที่เป็นธรรมดาไม่มีอะไร แต่เขาก็มาจินตนาการว่าเป็นอยู่ในป่าชุ่มฉ่ำ แล้วก็มี มี มีฟ้าเห็นไหมคะ มีฟ้าผ่า มีมีเมฆ
อืม
เขาก็มาประกอบกันจนสายฝนมีเมฆเขาเอาประดับกันจนสวยมากค่ะ
อืม
เขาก็ทำจน จนทำให้ตัวนี้ค่ะ มาดูงานที่ดูสวยขึ้นเยอะเลย
ครับผม
ประทับใจมากค่ะ ประทับใจกับ เอ่อ คุณป๊อปที่มาจัดงานตรงนี้ให้ประทับใจ แล้วก็ปลื้มใจมากๆที่งานออกมาแบบเกิน เกินคาดที่เราตั้งใจไว้ค่ะ ในแนวที่แบบชอบมากๆค่ะ
ครับ
ครั้งนี้นะคะเป็นพิเศษมากๆเลยในเมืองไทยที่บอกว่าถ้ามีโอกาสนี้ต้องเชิญชวนที่จะมาดู เพราะว่าปกติเนี่ยเซรามิกเขาจะจัดแต่เซรามิกเฉยๆ ก็งานก็จะแห้งๆ แต่ครั้งนี้งานจะสดใสมาก แล้วจัดดอกไม้ซึ่งสไตล์อิเคบานะเนี่ยในเมืองไทยที่น้อยมากที่จะมีนะคะ แล้วก็ครั้งนี้แบบเสียดายถ้าคนไม่ได้มีโอกาสเนี่ยต้องมาเชิญชมค่ะ เพราะงานดีมากๆ แล้วก็เป็นจัดดอกไม้ที่เป็นสไตล์น้อยแต่แต่สวยนะคะ แล้วก็จะมาดูเป็น เป็นอาร์ตทางศิลปะผสมกับงานที่ที่หลากหลายของไอเดียศิลปินที่ไอเดียที่เป็นอิสระมากๆเลย แล้วก็อาจารย์บัตรก็สุดยอดนะคะนะคะ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ